สวัสดีครับอยู่กับช่วงตอบคอมเมนต์นะ ก็ผมว่าผมชอบทำคลิปแนวนี้นะ ก็คือมันตอบคอมเมนต์มันง่ายดีไงเจอคำถามอะไรก็ตอบเลย ก็เลยชอบทำผมจะใช้วิธีแบบอัดแบบยาวๆรวดเดียวไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นคลิปสั้นๆ ก็กะไว้สักประมาณคลิปละสัก 8 นาทีถึง 10 11 12 นาทีราวๆเนี้ย น่าจะกำลังดี มาที่ คำถามนี้เขาบอกว่า เกาะดอกท้อหายไปไหนในดาบมังกรหยกหรือมีการเอ่ยถึงบ้างไหมครับเกาะดอกท้อจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะเกาะมันก็อยู่ของมันแหละมันไม่ได้ล่มสลายหายไปอยู่ที่ว่ามันจะมีบทบาทแค่ไหนซึ่งในเรื่องดาบมังกรหยกเนี่ยมันก็มีบทบาทอยู่เพราะว่า คัมภีร์เนี่ยมันเก็บอยู่ที่นั่นคือนิยายฉบับเก่าเนี่ยคัมภีร์จะอยู่ในตัวดาบกับกระบี่เลยแต่ว่าตอนกิมยงปรับปรุงใหม่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้ในดาบกระบี่เนี่ยจะเป็นแผนที่แล้วก็วิธีฝ่าค่ายกลเพื่อจะไปเอาคัมภีร์ที่อยู่บนเกาะดอกท้อดังนั้นในเรื่องดาบมังกรหยกเกาะดอกท้อก็ยังถือว่ามีบทบาทให้พูดถึงอยู่ ต่อไปมีคำถามต่อว่าถ้าเอาอิงฮงกิมลุ้นเส้งคุณ3ตัวร้ายนี้มาสู้กันคิดว่าใครจะชนะ3ตัวนี้เนี่ยผมว่าผมตัดเส้งคุณไปก่อน คือดาบมังกรหยกเนี่ยมันจะวัดยากเพราะว่ามันห่างจากมังกรหยก2ภาคแรกเยอะมันมีแค่จุดเชื่อมโยงเดียวที่เป็นการเปรียบเทียบระหว่างบุคคลต่อบุคคล ก็คือความคิดของเตียซำฮงที่เขาเทียบกำลังภายในของเตียบอกกี้ เอาเป็นว่าผมสรุปนะผมขอใช้คำว่าใกล้เคียงละกันเพราะว่าคำนี้ค่อนข้างจะเถียงยากผมใช้คำว่าใกล้เคียงกับพวก yodyut ในช่วงท้ายมังกรหยกภาค2หรือคือใกล้เคียงกับพระเอก2ภาคแรกนั่นแหละ เมื่อเรามีตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นแล้วที่เหลือก็แค่วัดว่าตัวละครอื่นๆมันต่างจากตัวพระเอกเท่าไหร่ซึ่งเส้นคุณเนี่ยฝีมือยังห่างจากเตบอกกี้เพราะว่าเขาเก่งแค่พอๆกับพวกสามสนคนใดคนหนึ่งดังนั้นอาจจะต้องใช้เส้นคุณสัก 2-3 คนนะถึงจะเทียบบอกกี้ ดังนั้นเส้นคุณเนี่ยตัดไปก่อนทีนี้เอาอิงฮงกับกิมลุ้น2คนนี้ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของเรื่องทั้งคู่แต่ว่าเอาอิงฮงเนี่ยตายไปก่อนตายไปตั้งแต่ก่อนช่วง16ปีซึ่งไอ้ช่วง16ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตัวละครอื่นก็พัฒนาขึ้นไปเยอะและกิมลุ้นก็เป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นถ้าวัดแบบนี้กิมลุ้นก็น่าจะเก่งกว่าเอาเอียงฮงดังนั้นผมให้เป็นกิมลุ้นเก่งสุดละกันรองลงมาเป็นเอาเอียงฮงแล้วก็รองลงไปก็จะเป็นเส้งคุณ ต่อไปก็บอกว่าถ้ามังกรหยกภาคแรกมีก้าวเอียงกับก้าวอิมพร้อมกันเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรอันนี้แล้วแต่จะแต่งนะผมว่าผมไม่มีความเห็นละกัน อันนี้ก็บอกว่าถ้าสมมุติ2เจ้าสำนักเต๋าอย่างเฮ้งเต็งเอียงที่มีวิชาก้าวอิม มาสู้กับเตียซำฮงที่ได้วิชาก้าวเอียงฉบับเต็มคิดว่าใครจะชนะ ประเด็นหนึ่งที่น่าพูดถึงคือหลายคนมักจะบอกว่าเฮ้งเต็งเอียงเนี่ยได้ฝึกวิชาเก้าอิมแต่จริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะไม่ได้ฝึกเขาแค่เปิดดูและทำความเข้าใจ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยก็ตั้งใจแต่แรกว่าจะไม่ฝึกเพียงแต่ว่าอยากจะขอเปิดดูซะหน่อยและด้วยอายุขัยของเขาอ่ะคือได้คัมภีร์มาไม่นานเนี่ยเขาก็ตายแล้วดังนั้นก็จะไม่ได้มีเวลาฝึกอยู่ดีแต่ถามว่าการเปิดอ่านมีประโยชน์ไหมโอเคมีประโยชน์กับเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คำถามเนี้ยถ้าถามแค่ว่าเฮ้งเต็งเอียงกับเตียซำฮงเนี่ยใครเก่งกว่ากันความเห็นนะบอกไว้ก่อนเป็นความเห็นผมให้เตียซำฮงเก่งกว่าเพราะเฮ้งเต็งเอียงเนี่ยผมตอบไปตั้งแต่คลิปแรกๆของช่องแล้วว่า หลายคนไปยึดติดว่าเฮ้งเต็งเอียงเนี่ยเก่งที่สุดใน 4-5 ทิศใช่ไหมแต่นั่นมันตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนกุ้ยเจ๋งเกิดเรื่องราวเนี่ยพัฒนาไปไกลฝีมือของตัวละครก็พัฒนาไปไกลเรียกว่าเลยเฮ้งเต็งเอียงไปผมคิดว่าน่าจะเยอะแล้วแต่ในเฮ้งเต็งเอียงถ้ามาเทียบกับพวกตัวท็อปในช่วงท้ายมังกรหยกภาค2เนี่ยน่าจะสู้ใครเหล่านั้นไม่ได้แล้วแต่ว่าเตียซำฮงเนี่ยยังอยู่ในระดับ top นะ top มากๆเลยแล้วฝีมือที่แท้จริงจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ด้วยนะคือทั้งสองคนเนี่ยมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์แน่นอนว่ากิมยงก็จะเขียนแบบให้เกียรติแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งว่าในเมืองจีนเนี่ยเขามีอยู่2เสาเสาหนึ่งก็คือตักหมออีกเสาหนึ่งก็คือเตียซำฮงเรียกว่าเป็น2เสาที่ค้ำจุนวงการเรียกว่าวงการอะไรวงการต่อสู้อะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าชาวจีนเนี่ยมันจะเชียร์เตียซำฮงมากกว่าเพราะว่าเป็นคนจีนไงแต่ว่าตักหมอเนี่ยเหมือนว่าเป็นคนต่างถิ่นนะคนต่างชาติซึ่งด้วยสิ่งที่ยึดถือแบบนี้ก็น่าจะบอกว่าเตียซำฮงก็ควรจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ควรจะเก่งที่สุดในเรียกว่าในยุทธภพคนหนึ่งเพียงแต่ว่าในเรื่องดาบมังกรหยกเนี่ยเขาไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบเฮ้งเต็งเอียงกับเตียซำฮงเนี่ยผมคิดว่าก็ ผมให้เตียซำฮงมากกว่า ทีนี้ถ้าไปพูดถึงคนหนึ่งได้เก้าอิมคนหนึ่งได้เก้าเอียงคนที่ได้เก้าอิมอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเก้าอิมเนี่ยเป็นเต๋ามันก็ตรงสายพอดีอาจจะทำให้ฝึกได้เร็วขึ้นแต่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าได้วิชาไปตอนไหนเพราะว่าถ้ายึดตามเนื้อเรื่องเฮ้งเต็งเอียงน่ะได้เก้าอิมไปเป็นวิชาท้ายๆในชีวิตคือได้ไปก็ใกล้จะตายแล้วอะในขณะที่เตียซำฮงฝึกเก้าเอียงมาเป็นวิชาแรกในชีวิตซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นเต๋าดังนั้นสำหรับเตียซำฮงจะได้เก้าอิมหรือเก้าเอียงผมว่าไม่ต่าง ที่ต่างก็คือเขาได้เปรียบตรงที่ว่าได้ยอดวิชาฉบับเต็มไปตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าเราปรับให้เฮ้งเต็งเอียงได้เก้าอิมไปตั้งแต่เด็กเหมือนกันดังนั้นไอ้ประเด็นเรื่องความเป็นเต๋าของทั้งคู่เนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายเพราะว่าทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เป็นเต๋า หรือว่าจะย้ายไปได้วิชาตอนท้ายท้ายแค่ไหนล่ะคืออายุมันไม่เท่ากันคนนึงได้ไปตอนจะตายแล้วอีกคนนึงยังมีอายุอีกยืนยาวดังนั้นเอาจริงผมไม่แน่ใจประเด็นของคำถามคือถามเพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนสายเต๋าจะฝึกเก้าอิมได้ง่ายกว่าเก้าเอียงหรือเปล่าอย่างนั้นหรอหรือว่าแค่อยากรู้ว่า2คนนี้ใครเก่งกว่ากันหรือว่าแค่อยากรู้ว่า2วิชานี้อันไหนดีกว่ากัน มันเหมือนเอา3คำถามมารวมกันต่อให้มีคำตอบที่แท้จริงว่าใครชนะ มันก็เอาไปแยกแยะไม่ได้อยู่ดีว่าที่เขาชนะชนะเพราะอะไรเพราะว่าตัวคนหรือว่าเพราะว่าตัววิชาหรือเพราะว่าเป็นสายเต๋ามันตรงทางไม่ตรงทางดังนั้นคำถามนี้ผมเลยไม่รู้ตอบไงเหมือนกันเอาจริงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีคำตอบที่แท้จริงตั้งแต่แรกนะ ต่อไปเขาบอกว่าเรื่องวิชาลมปราณภูตอุดรใน8เทพทำไมไม่มีคนที่ใช้วิชานี้ในมังกรหยกภาค3แต่วิชานี้สามารถสืบทอดและพัฒนาเป็นมหาเวทดุดาวในกระบี่เย้ยได้ครับ อันนี้ก็เรื่องโคตรจะธรรมดามากๆนะวิชาก็จะมีช่วงที่มันหายสาบสูญไปแล้วก็มีช่วงที่โผล่ขึ้นมา ทั้งนั้นแหละเยอะเยอะมากวิชาโดยเฉพาะวิชาลับนะคือถ้าเป็นวิชาทั่วไปมันก็ทั่วไปแต่ถ้าเป็นวิชาพิเศษวิชาลับพวกนี้ ก็จะมีช่วงหายไปอยู่แล้วอย่างก้าวกระบี่เดียวดายเนี่ยก็มีช่วงที่หายไปใช่ไหมหรือจะเป็นก้าวอิมก้าวเอียงก็เหมือนกันก้าวเอียงเนี่ยไปอยู่ในท้องลิงเป็นจะ100 ปีอยู่แล้วหรือจะเป็นเปลี่ยนเส้นเอ็นหรือจะเป็นกระบี่หกชีพจร อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีช่วงที่มันหายไปอยู่ที่ว่าผู้แต่งเขาเล่าให้เราฟังหรือเปล่าถ้าเขาไม่เล่าเราก็ได้แต่มโนกันไป อันนี้ก็บอกว่าสงสัยว่าก้าวกระบี่นี่ถ้าต้องเจอกับสองมือขัดแย้งนี่จะสู้ยังไง ผมว่าก็ไม่ได้ต่างนะคือจะเป็นวิชาอะไรมันก็ เมื่อมีกระบวนท่าก็ย่อมมีจุดอ่อนของกระบวนท่า ซึ่งในการเรียนของเลฮุชงเนี่ยมันก็มีเคล็ดทำลายดาบในนั้นก็มีดาบคู่ด้วยหรือว่าอาวุธอื่นที่ใช้สองมือ ซึ่งวิธีจัดการกับดาบคู่ก็หลักการเดียวกันก็คือเมื่อเขาใช้กระบวนท่ามามันก็ย่อมมีจุดอ่อนเราก็โจมตีไปที่จุดอ่อนนั้นก็แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ใครพอจะมีข้อมูลของอาจารย์ของเซียวหยวนซานพ่อของเฉียวฟงบ้างครับว่าเป็นใครในซีรีส์บอกแค่ว่าเป็นจอมยุทธภาคกลาง บอกเลยว่าไม่มีครับเพราะว่าในนิยายบอกแค่นั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมีข้อมูลที่มากกว่านี้ อันนี้ก็ถามว่าอยากให้แอดทำเรื่องทำไมมดเนี่ยมชื้อถึงปักใจรักคนเลวๆแบบเอี้ยคังหน่อยครับผู้หญิงดีแบบเธอทำไมจะมารักกับคนแนวนี้ได้ผมว่าก็ไม่แปลกนะผู้หญิงมักจะชอบคนเลวนะ <laughs> แต่โอเคเราตัดประเด็นเรื่องผู้หญิงชอบคนเลวออกไปคือ เอี้ยคังเนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยหล่อ อย่างที่สองคือรวยอย่างที่สามคือเก่งเป็นคนฉลาดนะทำงานรอบคอบวางแผนดีกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอย่างที่สี่มีวรยุทธ์สูงสูงในที่นี้ก็คือเทียบกับคนทั่วไปนะอย่าไปเทียบกับไอ้พวกเวอร์อย่างที่ห้าคือมีชาติตระกูลดีไม่ว่าจะเป็นลูกท่านอ๋องหรือว่าเป็นทายาทตระกูลหยางเนี่ยก็ดูแล้วแต่มีหน้ามีตา และที่สำคัญเนี่ยเขาก็ดีกับมดเนี่ยมชื้อนะสิ่งที่เขาจะแย่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชาติกำเนิดเขาที่อยู่ดีก็ถูกมาบอกความจริงว่าต้องเป็นศัตรูกับพ่อที่เลี้ยงมาแล้วต้องเปลี่ยนประเทศกลายเป็นต้องไปภักดีกับอีกประเทศหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องภายนอกไงถ้าวัดจากที่ตัวเขากับมกเนี่ยมชื้อเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งจะรักจะชอบคนอย่างเอี้ยคังแต่ยิ่งผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีความยึดติดนะมันไม่เหมือนผู้หญิงสมัยนี้ที่แบบว่าเปลี่ยนแฟนกันได้บ่อยๆ ผู้หญิงสมัยก่อนเขาก็เรียกว่ารักปักใจดังนั้นต่อให้มารู้ที่หลังว่าเลวเนี่ยมันรักไปแล้วไงมันก็แก้ไม่ได้แล้วแล้วก็จริงๆแล้ว ตัวนางก็คิดว่าเขาจะปรับตัวได้ซึ่งเอาจริงนางก็ไม่ใช่ประเภทแบบที่ว่ารักคนเลวแบบไม่โงหัวนะคืออะไรก็ตามที่เอี้ยคังทำไม่ถูกเนี่ยนางก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วสุดท้ายนางก็เดินจากมานางก็เป็นฝ่ายออกมาก็คือไม่ได้ว่ารักแล้วก็จะอยู่กับเขาทั้งที่เขาเลวนางก็ออกมาเลี้ยงลูกคนเดียวคือคำถามประเภทนี้ก็มีคนเคยพูดถึงอยู่เหมือนกันคือตอนนั้นผมเล่าเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยเพราะว่า คนอย่างโยตันจื่อเนี่ยทำไมถึงไปรักอาจื่อได้เพราะอาจื่อเนี่ยนิสัยเลวเขาเลยบอกว่าเรื่องนี้แต่งไม่สมจริงแต่ในความเห็นผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันสมจริงแล้วเพราะคนเราก็เป็นแบบนี้ มันคือเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลความรักกับความดีมันคนละเรื่องกันมันไม่ใช่ว่าคนดีถึงจะมีคนรักนะยิ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะยึดติดใช่ไหมอย่างที่บอกไปมันมีเรื่องของรักแรกพบคือเห็นก็ชอบเลยหรือเราจะเรียกว่าหลงก็แล้วแต่นะแต่มนุษย์ก็เป็นแบบนี้บางทีเราหลงอะไรมากๆก็สามารถที่จะยอมทำได้ทุกอย่างดังนั้นที่โยตันจือยอมถูกทรมานยอมนั่นนี่เนี่ยผมว่า มันก็สมจริงอยู่แล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามันขัดต่อธรรมชาติของมนุษย์แต่อย่างใด เพราะมนุษย์จริงๆแล้วก็เป็นแบบนี้แหละความรักมันทำให้มนุษย์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ได้แบบเหลือเชื่อ ในกรณีของมกเนี่ยมชื้อผมว่าน้อยกว่าอันนั้นเยอะเพราะเอี้ยคังจริงๆแล้วก็ดีกับมกเนี่ยมชื้อแล้วก็มันก็มีเหตุจากการประลองแล้วก็ชนะด้วยนี่ดังนั้นจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ย นางก็ควรจะต้องแต่งงานกับเอี้ยคังตามเงื่อนไขอยู่แล้ว หรืออย่างก๊วยเจ๋งรักอึ้งยงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอึ้งยงจะเป็นคนดีเด่อะไรนักหนาหรือเตียบอกกี้เนี่ยก็รักเตี่ยเมี่ยงทั้งที่นางก็ทั้งแสบทั้งอำมหิต ในโลกของความจริงเราก็เห็นได้เยอะแยะนะคู่รักที่แบบว่าโดนตบโดนตีก็ยังไปหาเขาไปอยู่กับเขาอะไรแบบนี้ผมเลยมองว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องธรรมดาของความรัก เอาเท่านี้ละกันส่วนใหญ่ที่พูดไปเนี่ยก็จะเป็นความเห็นนะสามารถที่จะเห็นต่างเห็นแย้งอะไรก็ได้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ